สวัสดีค่ะ เก้าสิบห้า เอ เอ็ม เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องแผนรักลวงใจในเล่มที่หนึ่งค่ะ วันนี้แผนรักลวงใจมาถึงตอนที่ เก้าสิบสี่ แล้วนะคะ ตอนที่ เก้าสิบสี่ ควบคุมไฟรักที่ลุกโชนไม่ไหว นั่นเป็นเพราะหนิงซีตั้งใจไซโค ส่วนใหญ่แล้วจะทำการไซโคได้นั้นต้องเป็นนักแสดงที่มีประสบการณ์ด้านการแสดงอย่างโชกโชนเท่านั้น ถึงจะสามารถทำได้ จงใจแสดงอารมณ์ออกมาให้เหนือกว่าเพื่อกดดันความรู้สึกของอีกฝ่าย ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียศูนย์ ลืมบทอยู่เรื่อยๆ หนักสุดก็อาจจะกลายเป็นเงามืดติดอยู่ในใจคนคนนั้นไปตลอดชีวิตเลยทีเดียว ในวงการบันเทิง คนที่จะสามารถทำได้ถึงจุดนี้มีน้อยมาก ที่สำคัญคือ วิธีการนี้ยากที่จะพบช่องโหว่ เพราะว่าคุณไม่สามารถตัดสินได้ว่าฝ่ายตรงข้ามสามารถแสดงละครดีมาก หรือว่าตั้งใจที่จะกดดันดังนั้น วิธีการนี้จึงสามารถทำร้ายคนโดยมองไม่เห็น และไม่ทิ้งร่องรอยไว้แม้แต่น้อย หนิงซีทำตาเหลือกใส่เขาทีหนึ่ง ถ้าไม้ตายจะเอามาใช้ง่ายๆได้ยังไง แผนการนี้ก็ต้องการสถานการณ์ที่เหมาะเจาะด้วยเหมือนกัน อย่างเช่น ฉากที่ถ่ายในวันนี้เหมาะสมมากที่จะนำมาใช้ไซโคเจียชิงชิง อีกอย่างคือแผนการนี้มีผลกระทบต่อความก้าวหน้าในการถ่ายทำของกองถ่าย ถ้าไม่สุดวิสัยจริงๆ เธอจะไม่มีทางนำมาใช้อย่างเด็ดขาด เจียงมู่เหย่อดไม่ได้ที่จะคิดย้อนถึงบางเรื่องในอดีต ที่ไม่พึงปรารถนา ทำปากยื่นพูดว่า งั้นฉันเองก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะ ที่ได้เป็นส่วนน้อย ที่โดนเธอจัดการด้วยแผนการนี้ คราวนั้นเขาก็เคยโดนหนิงซีไซโคด้วยวิธีนี้เช่นกัน เพียงแต่เขาไม่ได้โง่เง่าเหมือนเจียชิงชิง ตอนหลังยังต้านทานให้ผ่านไปได้ ซ้ำการแสดงกลับก้าวกระโดดไปอีกขั้น พอพูดจบอยู่ๆเจียงมู่เหย่ก็จ้องเธอด้วยสายตาเป็นประกายวิบวับ เย็นนี้กินข้าวด้วยกันไหม เธอรับปากแล้วว่าจะเลี้ยงฉันคนเดียว เธอยังรับปากอีกด้วยว่าวันหลังจะเล่นเกมเป็นเพื่อนฉัน เรื่องนี้นับว่าหนิงซีเป็นฝ่ายผิดจริงๆ ดังนั้นจึงได้แต่ทอดถอนหายใจทีหนึ่ง แล้วพูดอย่างจนปัญญาว่า ได้ได้ได้ กินเป็นเพื่อนเล่นเกมเป็นเพื่อนก็โอเคแล้วใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะส่งข้อความบอกลู่ถิงเซียวเสียหน่อย เจียงมู่เหย่ฟังแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนทันที เธอเป็นแค่ยากล่อมประสาทชั่วคราวเท่านั้น ทำไมไม่กลับบ้านจะต้องส่งข้อความไปรายงานด้วย ตกลงเธอกับลู่ถิงเซียวมีความสัมพันธ์อะไรกันแน่ ถึงข้อความของฉันจะส่งไปหาลู่ถิงเซียว แต่คนที่ฉันส่งข้อความให้อ่านคือเสี่ยวเป่า โอเค หนิงซีขี้เกียจใส่ใจเขา ก้มหน้าก้มตาพิมพ์ข้อความ จุ๊บจุ๊บคนเก่ง เย็นนี้น้ามีธุระต้องทำ อาจกลับบ้านดึกหน่อย หนูต้องเป็นเด็กดีกินข้าวแล้วก็เข้านอนเสียนะจ๊ะ คราวหน้ารอน้ามีเวลาจะซื้อเสื้อผ้าน่ารักน่ารักให้นะ จุ๊บจุ๊บ เจียงมู่เย่อ่านดูข้อความนั้นก็โกรธจนตาแดง ทำไมเธอถึงได้อ่อนโยนกับเสี่ยวเป่าขนาดนี้ ยัยบ้า ทำไมเวลาอยู่กับฉันไม่เห็นเคยอ่อนโยนแบบนี้เลย แถมพูดอะไรก็ไม่เข้าหู ก็ตีฉันตลอด หนิงซีชายตามองเขาทีหนึ่ง ใครใช้ให้นายมากวนบาทาฉันล่ะ เสี่ยวเป่าน่ารักขนาดนี้นายเทียบกับเขาได้เหรอ เปลวไฟในดวงตาคู่สวยของเจียงมู่เย่ลุกโชนถึงสามฟุตก็ว่าได้ หนิงซีตั้งแต่แรกเริ่มเธอก็เคยชอบฉันบ้างหรือเปล่า ที่เธอเข้าใกล้ฉันที่ทำไปทั้งหมดนี้เพราะ หนิงซีทำเป็นมองเขาด้วยสีหน้าตกตะลึง ไร้สาระน่ะ ไม่ใช่อยู่แล้ว เธอ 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 เจียงมู่เย่ชี้หน้าเธอผ่านไปเป็นเวลานานก็ยังพูดอะไรไม่ออก หนิงซีลูบคาง ยิ้มตาหยีมองเขา เป็นไง โมโหจนอิ่มหรือยัง ตอนนี้ยังอยากกินข้าวอยู่ไหม เจียงมู่เย่กัดฟัน กิน เขาจะต้องไม่ยอมติดกับแผนร้ายของเธอเด็ดขาด เวลาเดียวกันที่บ้านตระกูลลู่ ลู่จิงลี่นั่งกอดหมอนอยู่บนโซฟา ด้านหลังของเขามีหางแล้ว แล้วก็คงจะกวัดแกว่งไปมาอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว พี่ใหญ่ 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 รีบพูด รีบพูดสิ เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลู่ถิงเซียวนั้นเนื่องจากคำพูดของหนิงซีเมื่อเช้าที่บอกให้เขาไปหาผู้หญิง จนถึงบัดนี้ก็คงหน้ามึนตึงอยู่ ไม่ได้มีอารมณ์จะไปตอบคำถามสอดรู้สอดเห็นของลู่จิงลี่เลยสักนิด เป็นเพราะพี่ควบคุมไฟรักที่มันลุกโชติช่วงอยู่ภายในใจตัวเองไม่ได้ใช่หรือเปล่า พอหลุดจากการควบคุมก็เลยเข้าไปทำการโจมตีกลางดึก ผลปรากฏว่าลงมือไม่ทันไรก็ทำให้เสี่ยวซีซีตื่นขึ้นมา พี่รู้สึกก้ำกลืน กลืนไม่เข้าคายไม่ออกดังนั้นเลยคิดได้ขึ้นมา ตอนนั้นว่าต้องแกล้งทำเป็นละเมอ ความสามารถในการใช้สมองจินตนาการของลู่จิงลี่ไม่ได้ถูกปิดกั้นไว้เลย ลู่ถิงเซียวเงยหน้าขึ้นมองทีหนึ่ง ความเจ้าเล่ห์ของหมอนี่คงเอามาใช้กับเรื่องพรรค์นี้หมดเลยกระมัง เมื่อเห็นท่าทีของพี่ชายแท้ๆแล้ว ลู่จิงลี่ก็รู้ว่าทายถูก เขาจึงแสดงอาการเหมือนแทบจะหลงรักตัวเองขึ้นมาในทันใด สวรรค์ ผมนี่ฉลาดจริงๆเลยพี่ใหญ่ ผมรู้ใจพี่ดีที่สุดเลยใช่ไหม ตอนที่ เก้าสิบห้า ผลของการคิดจะรวบรัด เห็นหน้าตาร้องขอรางวัลของลู่จิงลี่แล้ว ลู่ถิงเซียวก็ออกปากอย่างใจกว้างว่า วันลาพักผ่อนให้เปลี่ยนเป็นหนึ่งเดือน ลู่จิงลี่ตื่นเต้นจนแทบจะกระโดดขึ้นมาประกาศโฆษณาอยู่ตรงนั้น ทันใดก็พูดอย่างเสียดายว่า พี่ใหญ่ว่ากันว่าใช้ความพยายามครั้งแรกทำให้สำเร็จ ถ้าครั้งที่สองอ่อนล้า ครั้งที่สามหมดแรง ทำไมพี่ถึงไม่ฉวยโอกาสนี้ รวบหัวรวบหางเสี่ยวซีซีซะเลยล่ะ น่าเสียดายที่สุดเลย ลู่ถิงเซียวมองเขาด้วยสายตาเย็นชาทีหนึ่ง นายคิดว่าถ้าฉันทำแบบนี้แล้วผลมันจะเป็นยังไง อ้อ ลู่จิงลี่เอามือลูบคางพูดอย่างไตร่ตรองว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่ใช้เสี่ยวเป่าเป็นข้ออ้าง ทำให้หนิงซีไม่ได้ป้องกันตัวเองแม้แต่น้อย จนถูกพี่ค่อยๆต้มจนน้ำอุ่นอย่างช้าๆ เหมือนกับกบ ถ้าความลับนี้แตกขึ้นมาในตอนนี้ล่ะก็ เสี่ยวซีซี คงจะกระโดดหนีไปไกลสามหมื่นแปดพันลี้ในทันที ลู่ถิงเซียวไม่พูดอะไร แม้ว่านี่เป็นเรื่องจริง แต่เมื่อถูกลู่จิงลี่พูดออกมาอย่างไม่ปิดบังแบบนี้ ก็ทำให้มีสภาพจิตใจที่เลวร้ายอย่างไม่เป็นธรรมดาเลย ความจริงเมื่อคืนเขาคิดครอบครองตัวเธอโดยไม่คำนึงถึงอะไรทั้งสิ้นจริงๆ แต่เมื่อหนิงซีแสดงอาการปฏิเสธและหวาดกลัวเป็นอย่างมากออกมาอย่างไม่ได้ตั้งใจ ก็ทำให้เขาได้สติกลับคืนมาทันที ตอนหลังก็ได้พิสูจน์แล้วว่าวิธีที่เขาทำนั้นถูกต้องแล้ว ไม่เช่นนั้น ภายใต้สถานการณ์แบบนั้นเกรงว่าหนิงซีจะกลัวเขาจนหนีหายไปเสียก่อน ทำไมถึงได้มีปฏิกิริยาอย่างนั้น เธอเคยผ่านประสบการณ์อะไรมา พี่ใหญ่ ผมขอถามพี่สักคำถามได้ไหม ทำไมช่วงนี้อารมณ์พี่เปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ ลู่จิงลี่ถามอย่างระมัดระวัง ความจริงวิธีการพูดแบบนี้ถือว่ารื่นหูที่สุดแล้ว ในความเป็นจริงคืออารมณ์เหวี่ยงขึ้นๆลงๆเหมือนผู้หญิงมีประจำเดือนต่างหาก ข้อนิ้วมือเรียวยาวของลู่ถิงเซียวเคาะบนพนักเก้าอี้อย่างเป็นจังหวะ พูดเนิบๆว่า คนที่ส่งดอกไม้มาวันนั้นคือเจียงมู่เย่ ฮะ พี่ว่าไงนะ ลู่จิงลี่อึ้งไปนานกว่าจะมีปฏิกิริยาตอบกลับต่อประโยคนี้ของลู่ถิงเซียว จากนั้นก็กระโดดลุกขึ้นอย่างมีแรง เฮ้ย อ๋องโสมมที่แท้ก็คือเจียงมู่เย่ เขาไม่ใช่เพิ่งจะกลับจากต่างประเทศหรอกเหรอ ผมยังได้ข่าวด้วยว่าเขารับเล่นบทพระรองเรื่องเทียนเซี่ย คิดไม่ถึงว่าระหว่างเขากับหนิงซีจะมีความสัมพันธ์กันในระดับนี้แล้ว เห็นแบบนี้แล้วเจ้าหมอนั่นอยู่ๆก็กลับต่างประเทศพอดิบพอดี หลังจากกลับมาแล้วเรื่องแรกที่รับเล่นก็ยังเป็นเรื่องนี้อีก น่าคิดจริงๆ ต้องรู้ไว้ด้วยแล้วว่าบทบาทในเรื่องนี้ของเขากับเสี่ยวซีซีมีฉากที่ต้องใกล้ชิดกันเยอะมากจริงๆ เอ๊ะ ผมขอคิดดูก่อน เขากับหนิงซีช่วงนี้ได้เจอกันแล้วใช่ไหม แล้วพี่ก็ไปเห็นเข้าพอดี ที่สำคัญยังไปพบภาพเหตุการณ์ที่ชวนให้เข้าใจผิดอีกด้วย ลู่ถิงเซียวนิ่งเงียบ ที่ลู่จิงลี่คาดเดามาถูกต้องทั้งหมด พระเจ้า มิน่าล่ะช่วงนี้ผมถึงได้รู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล ลู่จิงลี่แสดงอาการตกอกตกใจเหมือนเดิม คิดไม่ถึงเลยสักนิดว่าที่แท้ในพวกเราก็มีคนทรยศเรื่องนี้ ถ้างั้น วาย เอส ล่ะ ตรวจสอบได้หรือยัง ดวงตาสีหม่นของลู่ถิงเซียวดูสับสน คนที่นำเพชรมาให้ในกองถ่ายวันนั้น หลังจากนั้นก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย อีกอย่างที่มาของเพชรก็ตรวจสอบไม่ได้ เป็นไปได้มากว่าจะได้มาทางช่องทางพิเศษอย่างเช่นของหนีภาษี ลู่จิงลี่ฟังแล้วเชิดมุมปากขึ้นเล็กน้อย ไม่รู้จะพูดอะไรดี นี่ก็น่าปวดหัวอีกละ หวังว่าจะไม่ใช่คนที่เกี่ยวข้องกับสกุลลู่อีกนะ วาย เอส คนรอบข้างเรามีใครบ้างที่เขียนชื่อย่อแล้วเป็นอักษรสองตัวนี้ เหมือนว่าจะไม่มีนะ โอ๊ย พี่ชายแท้ๆของเขา มีความรักทั้งทีก็ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเสียจริง คนอื่นๆล้วนแต่เหมือนนิยายรักโรแมนติก แต่ของเขาดันเป็นภาพยนตร์สืบสวนและเรื่องราวลึกลับไปเสียซะนี่ เวลานี้เองโทรศัพท์มือถือของลู่ถิงเซียวก็ดังขึ้นทีหนึ่ง เป็นข้อความที่หนิงซีส่งเข้ามา เมื่ออ่านเนื้อหาจบแล้วดวงตาของลู่ถิงเซียวก็เหมือนสัตว์อันตรายที่เตรียมพร้อมจะจู่โจม ลู่จิงลี่โดดเข้าไปหาด้วยความสงสัย ข้อความจากเซียวซีซี เธอบอกว่ายังไง ทำไมพี่ชายของเขาถึงได้ทำหน้าเหมือนกับโดนสวมเขาอย่างไรอย่างนั้น ลู่ถิงเซียวจ้องมองข้อความนั้นสองสามวินาที จากนั้นก็กดเบอร์โทรศัพท์เพื่อโทรออก ด้านทางหนิงซีซึ่งกำลังอยู่ที่ปัวจินตี้กงหมายเลขหก ก็รับโทรศัพท์อย่างรวดเร็ว ฮัลโหล มีอะไรคะ เมื่อกี้ฉันส่งข้อความไปให้ได้รับหรือเปล่า อย่าลืมให้เสี่ยวเป่าดูนะคะ ได้รับแล้ว เธออยู่ที่ไหน ลู่ถิงเซียวถาม หนิงซีมองดูเจียงมู่เหย่ที่กำลังยุ่งวุ่นวาย เพื่อเตรียมจะแสดงฝีมือการทำอาหารอยู่ในครัวทีหนึ่ง ฉันอยู่บ้านเจียงมู่เหย่มีเรื่องต้องปรึกษาหารือกับเขานิดหน่อย อีกอย่างเขาเพิ่งกลับจากต่างประเทศเลยจะกินข้าวด้วยกันถือว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับนะคะ ตอนที่ เก้าสิบหก ยังจะพูดว่าเธอกับเขาไม่มีอะไรกันอีก อืม รู้แล้ว เดี๋ยวฉันไปหา ลู่ถิงเซียวพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบเป็นปกติ หนิงซีที่อยู่ปลายสายอึ้งไป ฮะ คุณจะมา ทำไมมีปัญหาหรือ ลู่ถิงเซียวย้อนถาม น้ำเสียงเยือกเย็น ไม่ไม่ค่ะ น้ำเสียงของลู่ถิงเซียวฟังดูแล้วสมเหตุสมผลมาก จนเธอนึกหาอะไรมาโต้แย้งไม่ได้เลย เห็นหน้าตาที่สับสนของหนิงซี หลังคุยโทรศัพท์เสร็จ เจียงมู่เย่ก็ยื่นหัวออกมาถามว่า เป็นอะไรไปล่ะ ใครโทรมา น้าของนายเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมา หา เธอว่าไงนะ ทัพพีในมือเจียงมู่เย่ร่วงลงพื้นดังเคร่ง หลังจากนั้นก็ชี้ไปที่หนิงซีอย่างเคียดแค้นแล้วร่ำร้องว่า หนิงเสี่ยวซี เธอยังจะพูดว่าเธอกับเขาไม่มีอะไรต่อกัน เราสองคนกินข้าวด้วยกัน แล้วทำไมเธอต้องเรียกเขามาด้วย นายใจเย็นๆหน่อยสิ อย่าเพิ่งเอะอะอะไร ก็โมโหได้ไหม หนิงซีทำตาเหลือกใส่เขาอย่างปวดหัว ฉันชวนเขามาที่ไหน เมื่อกี้เขาถามว่าฉันอยู่ไหน ฉันก็ตอบเขาไปปกติว่าจะเลี้ยงต้อนรับนาย หลังจากนั้นเขาก็พูดว่าเขาจะมา ประมาณว่า เอ่อ ตัวเป็นผู้อาวุโสก็ควรจะดูแลนายดีๆหน่อย เลยว่าจะมากินข้าวด้วยกัน มันก็ถูกต้องปกติตามหลักตรรกะวิทยาแล้วนี่ เจียงมู่เหย่กระแทกชามทีหนึ่ง ปกติกับผีนะสิ เธอคิดว่าคนอย่างลู่ถิงเซียวเป็นคนที่ เข้ากับคนง่ายงั้นเหรอ แล้วยังว่าจะมากินข้าวกับฉันอีก ขนาดแม่ฉันบางทีอยากเชิญเขามากินข้าวสักมื้อ ยังต้องรอคิวเป็นครึ่งปี มนุษย์ประหลาดคือฉายาของเขา หนิงซีโยนหมอนใส่อย่างหมดความอดทน เด็กน้อยผู้โชคร้ายอย่างนายจะไม่ยอมให้เขาอยู่ที่ อยู่ๆก็เกิดความรักล้นปรี่มาดูแลเอาใจใส่นายหน่อยหรือไง ฉันถามหน่อยเถอะ ทำไมนายต้องเอาฉันกับลู่ถิงเซียวมาโยงเข้าหากันอยู่เรื่อย ตกลงฉันกับเขามีอะไรที่เหมือนกันจนเอามาโยงเข้าหากันได้ เจียงมู่เหย่กระซิบกระซาบพูดเองเออเอง นี่มันเป็นลางสังหรณ์ของผู้ชาย เธอจะเข้าใจอะไร ระหว่างทั้งสองกำลังถกเถียงกันอยู่ เสียงกิ่งที่ประตูก็ดังขึ้น หนิงซีถลึงตาเตือนเจียงมู่เหย่ทีหนึ่ง บอกให้รู้ว่าอีกเดี๋ยวอย่าได้พูดอะไรพล่อยๆ จากนั้นก็ลุกขึ้นเดินไปเปิดประตู เมื่อเปิดประตูหนิงซีก็ตาวาวด้วยความประหลาดใจทันที เพราะว่าข้างๆลู่ถิงเซียวยังมีซาลาเปาน้อยอีกลูกหนึ่ง เมื่อเสี่ยวเป่ามองเห็นเธอ ก็อ้าแขนสั้นๆพุ่งตรงเข้ามาหา เหมือนนกนางแอ่นน้อยบินถลากลับเข้าสู่ป่า หนิงซีใจละลายกอดเขาอย่างแนบแน่น เสี่ยวเป่า หนูก็มาด้วยหรือจ๊ะ เมื่อกี้น้ายังรู้สึกปวดใจที่วันนี้กินข้าวเย็นเป็นเพื่อนด้วยไม่ได้อยู่เลย ในห้อง เจียงมู่เหย่มองหนิงซีที่กอดเสี่ยวเป่า แล้วหันไปดูลู่ถิงเซียวที่นั่งอยู่ข้างๆ คอยมองทั้งสองคนด้วยสายตารักใคร่เอ็นดู ทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะยังไงเขาก็คาดไม่ถึงเลย หนิงซีจะเข้ากันกับเสี่ยวเป่าได้ดีขนาดนี้ ต้องรู้เอาไว้ด้วยว่าเสี่ยวเป่านั้นเข้ากับคนได้ยากมากกว่าพ่อของเขาด้วยซ้ำ ส่วนลู่ถิงเซียวท่าทีที่เขามีต่อหนิงซีนั้นยิ่งแปลกประหลาด ต่อให้ทำเพื่อเสี่ยวเป่าด้วยนิสัยของลู่ถิงเซียว เขาไม่มีทางยอมอยู่ร่วมชายคาเดียวกันกับผู้หญิงแปลกหน้าเป็นอันขาด เฮ้เฮ้เฮ้อย่าลืมฉันสิ ยังมีฉันอีกคนนะ ลู่จิงลี่ในมือถือเหล้าสองขวดเดินเข้ามาติดๆ เมื่อเห็นคนตระกูลลู่ทั้งสามคน หนิงซีก็ส่งสายตาให้เจียงมู่เย่บ่งบอกว่า ดูสิ คนเขาแค่รวมตัวกันมาดูแลนาย คนอายุน้อยกว่าแค่นั้น นายชอบคิดฟุ้งซ่านไปเองต่างหาก น้าใหญ่ น้ารอง เสี่ยวเป่าก็มาด้วย รีบเข้ามาข้างในเถอะ ถึงแม้ในใจจะไม่พอใจมากแค่ไหน เจียงมู่เหย่ก็ทำได้เพียงเชื้อเชิญทั้งสามคนเข้ามาอย่างว่าง่าย ใครใช้ให้เขาลำดับอาวุโสน้อยที่สุดล่ะ